มาสเตอร์คีย์แจ้งเกิดออนไลน์ ชวนคนไทยมาร้องเพลง ลูกทุ่ง
อย่างที่เกริ่นไปในช่วงที่แล้วว่ารายการ Master Key มีช่วงใหม่ นั่นก็คือช่วงแจ้งเกิดออนไลน์ โดยทางรายการได้จัดการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งขึ้นอีกครั้ง แต่ที่พิเศษกว่าทุกครั้งก็คือ ผู้แข่งขันสามารถแข่งขันอยู่ที่บ้านได้เลย จากผู้สมัครเกือบพันคน เราคัดเลือกให้เหลือ 64 คน ซึ่งตอนนี้เราแบ่งออกเป็นทั้งหมด 32 คู่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคู่แรกกันเลยค่ะ
มีไมค์ด้วย
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกฤษณะแก้วมีจากจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้จะมาขอเข้าร่วมออดิชั่นในรายการ Master Key เวทีแจ้งเกิดออนไลน์นะครับ และจะมาในโจทย์เพลงของคุณยอดรักสลักใจ และในผลงานเพลง คาถามหานิยม เชิญรับฟังครับผม โอมจะเป่าคาถามหารวย ดลหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่
นี
ห์
่
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน โอมจะเสกคาถาลงหน้าหน้าทอง
น้องเบนไม่ค่อยอ้าปากอ่ะ
ให้ฉันมีชื่อกอง
เสียงเราไม่อาปากเลย
อยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก
อย่าให้ต้องอกหัก
ให้คนรักนานๆเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
เสียงเหมือน นุ้ยนะ เสียงเหมือนนุ้ยนะเนี่ย
เหมือนเอกชัยอ่ะ
ภาวนา ท่องคาถา ทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา
ผมว่าเขาร้องเพลงเอกชัยแน่ๆเลยคนเนี้ย
ไม่ค่อยอ้าปากอ่ะ
โอ มัวเป่าคาถา
โอ้ ไม่อาปากไปแทบอ้าเลย
มหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า
ไอ้ลูกเอื้อนอะไรเขาอะแบบลูกคอเขาดี
มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา
ดูแล้ว เป็น คนร้องเสียงปิดปากจริงๆอ่ะเสียงมันก็เลย
ผม ก็เล ยต้องเศร้า
ไม่ออกกว้าง
เลยเลิกเป่า
ไม่ใช่ ว่าหน้าตาเขาเป็นคือเขาร้องปิดปาก
คาถา
เสียงมันก็เลยไม่ไป
ต้องไปให้อ้าปากเยอะๆหน่อย โอเค ก็ถือว่ามีลูกประทับใจบ้างมีเหมือนกัน
ก็ กลางๆไว้ก่อนร้องเพลงดีอะแต่ร้องเพลงเสียงมันไม่ค่อยเปิดปาก
และนี่ก็คือผู้เข้าแข่งขันคนแรก ถือว่ายังมีจุดที่กรรมการประทับใจอยู่บ้าง แต่เราต้องไปฟังเสียงคู่ต่อสู้ของเขากันก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุธาสินีนิติกิจธนโภคินค่ะ
ยินดีที่ได้เจอนะจ๊ะ
จะมีแรงร้องเพลงไหมเนี่ย
ชื่อเพลง ทุยจ๋าค่ะ
เฮ้ยทุยจ๋า
จ้า
เรียบร้อยมากอ่ะ
ทุยจ๋า ข้ามีน้ำตา มาฝาก
โอ๊ยแม่คุณ
ให้ยายรถไว้ ให้เลยให้เลย
ชาวกรุงจึงยุ่งหัวใจ เพราะเชื่อคำยอ
ให้ยายรถให้เลย
หมดความหมาย ฝันอยากเป็น คุณนาย สุดท้ายจึงต้องสมสาร
ยายรถเอาไปเลย
ทุยอาย
โอ้ยใครเป็นเบาหวานฟังไม่ได้นะเบาหวานขึ้นเลยเนี่ย
เพื่อนยา ทุกวัน ออกนา
ไม่แต่เสียงเขามันเข้ากับเพลงมากเลยอะ
ไทยวาน ข้าเบื่อหลังทุย เมื่อเจอเพื่อนคุยเชี่ยวชา
โอ้ย
ใช้ เงินทอง
สมัยเด็กๆสาวๆเนี่ยนะน่าจะเป็นนักร้องล่ารางวัล
จนเพลอ ตกหลุม หอบผ้านี้ตาม
อุ้ย
ไม่ฟัง
ขนลุก
ใครห้าม
ไอ้พี่นั่นกูมา
ใจเย็น
ถูกเชือดเลือดไหล น้ำตาเปื้อนใจเปียกชุ่ม
ร้องดีจังเลยอ่ะ
กลายเป็นน้องหนู ในตู้
โอ้ยคนนี้สุดยอดเลย
อันเนี้ยเป็นน่าจะเป็นอดีตเซียนเก่า
เศรษฐี เงินทุ่ม แท้จริงไอ้หนุ่มเพล บอย ทุยจ้า ช่วย
ชอบคนนี้มากเลยอ่ะ
ที่ แผลใจหลายที่ เพราะโดนขยี้ยับย่อย กากลับคืนรัง เขาพา กันยำซ้ำรอย เหลือเพื่อนทุยช่วยหน่อย อย่าทำใจน้อยเคี้ยวฟางใหญ่ ค่ะ
ยายรถ
ขอบคุณมากค่ะ
พอมากว่ะฉันให้คุณแต่ประโยคแรกแล้ว
คนนี้นะ น่าจะถ้าเกิดสมมติอายุ20กว่าน่าจะแป๊ดกว่านี้นะ น่าจะเสียงแบบ
พุ่งอะไรเงี้ย
เลยอ่ะ
คู่นี้พี่ตั๊กให้
โอมจะเป่าคาถามหารวย
อุ้ยจ้า ข้ามีน้ำตา มาฝาก
พี่ตั๊กให้น้องโรส
ให้โรสครับ
คนสอง
อ้าว 3-0 โรสชนะ
วันพรุ่งนี้เตรียมพบกับตั้มสมประสงค์นักร้องตัวจริงเสียงจริง
หากจะตายก็ตายไปแล้ว เจ็บอีกทีจะสักเท่าไร
เพลงที่จบไปปีไหนอะพี่ตั้ม
ปี 33 ครับ 2533
ก่อนหน้ามีอะไรอีก
The Sense ครับ
และไอ้อัลบั้มในกระดาษอะไรผู้ชายควายธนูผู้ชายควายธนูอะไรอะ
ผู้ชายธนูอย่างเดียวครับ